ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ด้วยความภาคภูมิใจนะครับจากวัดที่จะเรียกว่าเป็นไม่เป็นวัด จาก ต้น
ต้นโพต้นเดียว
ต้นโพต้นเดียวมีเพิงอยู่เพิงเดียว แต่ว่า
มาเดี๋ยวนี้
ท่าน พระครูประหลัดเสนอเนี่ยท่านก็มุมานะอดทน ด้วยความขยันขันแข็ง และข้อสำคัญท่านมีความซื่อสัตย์สุจริตและมุ่งมั่นในการที่จะ
และมีศรัทธา
ผดุงรักษาบวรพุทธศาสนาให้ยืนยงคงต่อไป ท่านก็พยายาม กัดฟันทนในการที่จะทำอย่างไรถึงจะสร้าง สถานที่แห่งนี้ให้เป็นวัดขึ้นมาให้ได้ และผมเองนั้นในฐานะที่เป็นลูกบ้านอยู่ที่นี่มาก่อน แล้วก็มาเห็นสภาพของท่าน พระครูประหลัดเสนอเข้า ก็อดไม่ได้ที่จะร่วมกันตั้งใจทำให้ สิ่งที่ท่านพระครูประหลัดเสนอต้องการเป็นสิ่งที่ท่านได้สมหวัง และหลังจากนั้นมาเพียงไม่กี่ปี
สามสิบกว่าปี
จาก ต้นโพเพิงเล็กๆพระมีที่นี่ไม่กี่รูปยังไม่เป็นวัด ก็มาเป็นวัดทุ่งเสรีซึ่งมีพระจำพรรษาอยู่ยี่สิบกว่ารูป และพระครูปลัดเสนอก็ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ นี่ก็คือผลบุญที่ท่านพระครูปลัดเสนอได้ตั้งจิตเอาไว้ว่าในชั่วชีวิตของท่านนั้น ท่านจะขอสร้างวัดให้เสร็จให้สำเร็จได้ในชั่วชีวิตของท่าน อย่างน้อยที่สุดสามวัด และผลบุญที่ท่านได้ทำเอาไว้ ท่านก็สามารถสร้างวัดได้สำเร็จถึงสามวัดตามที่ท่านปรารถนา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะเรียนฝากบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาของเรา ให้ช่วยกันทนุบำรุง ไม่ได้หมายความว่าจะชวนให้มาเฉพาะวัดนี้วัดเดียวนะครับ จะไปวัดไหนก็ได้ที่ท่านมีความเลื่อมใสศรัทธา แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านทุกๆท่านว่า ศาสนาของเราจะยืนยงคงอยู่ได้ ก็เพราะเราชาวพุทธด้วยกันทุกคนช่วยกันรักษาแล้วก็ขจัดบรรดาเหลือบที่อาศัยคราบของผ้าเหลืองมาคลุมร่าง หากินในวงการสงฆ์อยู่ในขณะนี้ ขอให้ท่านจงเลือกและจงตั้งสติให้มั่นในการที่จะเคารพนับถือพระในศาสนาพุทธของเราให้ยืนยงคงต่อไป ผมขอฝากไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ